หรือพิมพ์คำว่า S มาก็ได้ ขั้นตอนแรกใครเรียบร้อยแล้วลูก ช่วยกันเร็ว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราส่งอันนี้ในในส่งให้ครูเนาะ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดนี้เสร็จแล้วเราก็ส่งในในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ดูเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วขั้นตอนแรกพิมพ์ S ให้หน่อย ใครเสร็จแล้ว เร็ว เสร็จยัง ยกมือให้หน่อย โอเค S มาแล้ว ใครอีก ใครอีก ใครเสร็จแล้ว ได้ยินเสียงครูชัดใช่ไหมอะโอเค ใครเสร็จแล้ว ใครรู้แล้วว่าโจทย์บอกอะไร โอเค เรามีผู้ทำได้แล้วหนึ่งนะ อ่ะ ไหน ใครอีก ใครได้อีก จิดาภา S เสร็จไหมลูก ขั้นตอน S เสร็จไหมลูก อิทธิพลเสร็จไหมลูก มุกลิน มุกลินยกมือหน่อย ยังอยู่ใช่ไหม ชุติมนอยู่ไหมคะ อยู่นะคะ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวภูมิจะช่วยครูตอบข้อนี้แหละ เพราะภูมิได้คำตอบมาแล้ว ถูกปะอ่ะ ภูมิช่วยครูตูนนะลูก เบลมีอายุ สิบสาม ปี ซึ่งน้อยกว่า สาม เท่าของอายุบีมอยู่ สอง ปี ถามว่าบีมอายุเท่าไหร่ ดังนั้นขั้นตอนแรกโจทย์บอกอะไรมาบ้าง ครูซูมแล้วนะ โจทย์บอกอะไรมาบ้าง บอกใครลูก
บอกอายุของเบลแล้วก็บอก
เออ อ่ะช้าๆอ่ะ
สมการของบีม
โอเคนะ เบลอายุ สิบสาม ปีใช่ไหม แล้วก็บอกว่าเบลทำไมนะ เบลน้อยกว่า
อายุน้อยกว่าสามเท่าของบีมอยู่สองปี
โอเค น้อยกว่า สาม เท่าเนาะ ของบีม ของอายุบีม ถูกไหม อยู่ เขียนไม่พอซะแล้ว สอง ปี โอเคค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้นะคะ แล้วโจทย์ถามอะไรลูก โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม
ถามอายุของบีมครับ
ถามอายุของบีม เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่า บีมอายุกี่ปีใช่ไหม บีมอายุกี่ปี ดังนั้นครูตุลได้แล้วว่าจะให้อะไรเป็นตัวแปร ถูกปะ เราก็มาแปลงประโยคกัน ขออนุญาตยุบนิดนึง การแปลงประโยคสมการ เราต้องเขียนกำหนดก่อนว่าเราจะให้ใครเป็นตัวแปรถูกไหมคะ ครูก็บอกว่ากำหนดให้หรือให้เฉยๆทักทายกันแบบญี่ปุ่นก่อน ให้บีม อายุ x ปีละกัน โอเคนะคะ x ปีนะคะ เราจะเปลี่ยนสมการ เรารู้ใครลูก เราหา keyword ก่อน เราหา keyword ที่จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงไหนดีล่ะ เบลอายุน้อยกว่า สาม เท่าของบีมอยู่ สอง เจอคำว่าอยู่ใช่ไหม แต่อยู่ไง เป็นอยู่คืออยู่คือเครื่องหมายเท่ากับจำได้ใช่ไหมคะ ถูกไหมลูก ดังนั้นครูตูนจัดการเลยนะ เบลคือเท่าไหร่ สิบสาม เบลเนี่ยอายุ สิบสาม ตรงนี้คือ สิบสาม ครูแปลงนะ น้อยกว่า แสดงว่าต้องเอาไปลบ ถูกไหม สาม เท่าของอายุบีม ก็คือ สาม อะไรลูก สาม เอ็กซ์ ถูกไหมลูก ใช่ไหม ดังนั้นสมการในข้อนี้ สมการที่เราจะได้ สมการที่เราจะได้ในข้อนี้ ครูตูนเอา สิบสาม ตั้งลบ สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สอง ถูกหรือผิด ก็มันเรียงไงครู ครูตูนสอนว่าเรียงอ่ะ เรียง
ผิด
ผิด คำว่าน้อยกว่าแสดงว่าตัวน้อยต้องเป็นตัวลบใช่ไหม ครูต้องเอา สาม เอ็กซ์ ขึ้นก่อนค่ะ น้อยกว่า แล้วก็อย่างนี้ หมายความว่าเบลเนี่ยน้อยกว่าบีม สามเท่าของบีมนะ เอาไปลบ เท่ากับ สอง ปี สมการต้องเป็นแบบนี้ ไหนใครคิดสมการได้แบบครู กดยกมือให้หน่อย เหมือนที่หนูคิดเลยค่ะครู ยกมายกมา โอเค เหมือนเลย ดีมาก ดีมาก แสดงว่าทุกคนยังอยู่กับครูนะคะ ไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะแก้สมการนะคะ ก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบสาม เท่ากับ สอง ไหน กำจัดใครก่อนเป็นอันดับแรกคะลูก ครูต้องกำจัดใครก่อน
ลบสิบสาม
ลบ สิบสาม โดยการนำไปไหน หนูไม่ต้องเขียนได้เพราะครูอนุญาตใช่ไหม ครูบอกแล้วหนูไม่ต้องเขียนก็ได้ คือหนูทำได้เลยแต่ครูขออนุญาตเขียนเพราะว่าเวลาครูเอาไปให้หนูดูเฉลยหนูจะได้รู้ว่ามันมายังไงแล้วสำหรับเพื่อนที่เขาไม่ทันหรือว่าวันนี้เขาเน็ตไม่ดีนะลูกนะนะคะนำสิบสามทำไมนะ ไปทำอะไร หนูเอาลบสิบสามไปทำไม อีกข้างหนึ่งอะ
บวกครับ
มาทำมาบวกเนาะโอเคนะ ของสมการนะคะ ครูก็ได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบ สิบสาม บวก สิบสาม เท่ากับ สอง บวก สิบสาม โอเคนะลูกนะ อ่ะ ได้เป็น สาม เอ็กซ์ เท่ากับ สิบห้า กำจัดใครต่อลูก ลูกชาย
สามครับ
กำจัด สาม โดยการเอา สาม ไปทำอะไร
หารครับ
หารนะครับ เพราะฉะนั้นนำ หนึ่งส่วนสาม มาคูณ จริงๆก็คือหารนะลูก ทั้งสองข้าง ทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ การคูณด้วย หนึ่งส่วนสาม ก็คือการหารนั่นเอง เห็นนะลูกนะ ไปค่ะ สาม ตัดได้หนึ่งเนาะ สาม ตัดได้อะไรลูก ห้า แสดงว่า x ของเราก็คือ ห้า เอามาถูกทางแล้วเพื่อนตอบถูกไปแล้ว ใกล้เคียงกับครูมากเลยนะคะ ตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบและ แทน x เท่ากับ ห้า ในสมการที่เราได้มาก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบ สิบสาม เท่ากับ สอง เรามาดูซิว่ามันจะถูกไหมเนี่ย สาม ตรงไหนมี x ตรงนั้นแทนด้วย ห้า ห้ามลืมนะลูก แล้วก็แบบนี้ สาม คูณติดอยู่กับ ห้า แบบนี้คือการคูณ ไม่ลืมนะ สาม วงเล็บ ห้า ก็คือ สาม คูณ ห้า เป็นการเขียนการคูณอีกแบบหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ลบ สิบสาม ทำข้างซ้าย ข้างซ้ายก็คือข้างซ้าย คิดข้างซ้ายแล้วใส่คำตอบลงข้างล่าง ข้างขวาเขาได้เลขสองอยู่เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม อ้าว เป็นจริงนี่ โอ้ยจริง ดังนั้นสมการข้อนี้เป็นจริง ครูตูนตอบเลยค่ะว่า บีม อายุเท่าไหร่ลูก อายุ ห้า ปี โอเค ใครถูก ใครถูกบ้าง ใครถูกพิมพ์ได้ไหม พิมพ์เอายกมือก็ได้มายกมือ โอเค โอเค เออ โอเค เอาเกรดสี่ใช่ไหม ทุกคนอยากได้เกรดสี่ใช่ป่ะ อยากได้เกรดสี่ตลอดไปด้วย โอเคป่ะ ใช่ไหม ใครยังไม่ได้สี่พิมพ์สี่ เพิ่มพลังตัวเองมาว่าต่อจากนี้เราก็จะได้สี่ตลอดไปเลย ใครเรียบร้อยข้อนี้แล้วกดสี่มาเลยจ้ะ พิมพ์เลขสี่มาเลยจ้า ดีที่สุด เยี่ยมไปเลยนะคะ ครูขออีกหนึ่งข้อ แล้ว แล้วมันมีสามข้อใช่ไหมลูก ครูขออีกหนึ่งข้อค่ะ ให้ทุกคนลองมือทำอีกหนึ่งข้อ แล้วข้อสุดท้ายให้ทำเอง แล้วเดี๋ยวส่งมาในกลุ่มนะคะ ส่งมาในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ส่งในช่องทางเดิมนะ โอเคนะลูก แล้วอย่าลืมนะ ส่งใน Classroom เหมือนเดิมนะลูก แล้วก็ใครอัพ Classroom ไม่ได้ส่งในไลน์ด้วยก็จะดีมากนะคะ อย่าลืมนะทุกอย่างที่ครูสอนอยู่เนี่ย มันอยู่ในช่อง YouTube หรือไม่ก็ลิงก์ที่ครูส่งให้ใน Classroom นะคะ เด็กๆสามารถไปเอามาดูได้ ใครสงสัยหรือข้อไหนที่ไปเจอแล้วงง ทักส่วนตัวมาได้เลยนะคะ สามข้อนี้มีคะแนนนะลูก มีคะแนนการทำงาน มีคะแนนว่าเข้าใจไหม หรือยังไงไหม โดยเฉพาะข้อสุดท้ายทุกคนห้ามลืมส่งนะ อ่ะ ข้อที่สองไหนใครลองแล้ว นี่เขาเป็นใครอ่ะ ภูมิในอนาคตหรือเปล่า อ่ะภูมิ หรือหม่งในอนาคตดีลูก <laughs> ภูมิเปล่า ภูมิใส่แว่นยังลูก ภูมิ ภูมิ ภูมิแบบ
ผม
ภูมินะ
ผมยังไม่ได้ใส่แว่นครับ
ภูมิน้ำหนักขึ้นหรือยัง ภูมิน้ำหนักขึ้นหรือยังลูก นะ
ไม่ครับ
ไม่ เออ ยัง ยังปกติดีนะ อิทธิพลดีกว่า อิทธิพล อิทธิพลน้ำหนักขึ้นยังพี่ พี่หอมนวลของครูเนี่ย ฮะ พี่คีด้วย พี่คีด้วย น้ำหนักขึ้นหรือยัง ฮะ น้ำหนักขึ้นหรือยังจ๊ะ มีใครน้ำหนักขึ้นหรือบ้าง ช่วยกรุณารายงานตัวมาด้วย อ่ะ ให้เวลาจ้ะ ให้เวลานะจ๊ะ มีคำว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว อืม บอกเลยพอไปอยู่มสองนะ ทุกคนจะคิดถึงคุณตูนมากเลยว่า โอ้ย โจทย์แบบนี้อีกแล้วเหรอ อย่างเงี้ย เหมือนกันเลย อ่ะ ลองดูค่ะ เมื่อเจ็ดปีที่แล้วค่ะ คุณปู่อายุเป็น สิบสี่ เท่าของ พี เจ พี เจ เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนการศึกษาอะไรนี่แหละ ทุกคนจะได้ยินคนคนนี้อยู่ เราจะได้ยินชื่อนี้อยู่ว่า พี เจ นะคะ ถ้าปัจจุบันคุณปู่มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี แล้วปัจจุบัน พี เจ อายุเท่าไหร่ โอ้ โจทย์ข้อนี้มาแล้ว ลองดูค่ะ ลองดู ได้ไหม มีแบบผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ครูแอบดูอยู่นะว่ามีใครส่งคำตอบมาให้ครูไหม แบบยกมือไหมอะไรอย่างนี้ นะ เรามีคะแนนนะ
พีเจอายุสิบสองปี
พี เจ ได้คำตอบ พี เจ แล้วหรอ คนอื่น คนอื่นได้ขั้นแรกหรือยังลูก ภูมิเธอไม่ได้เขียนทั้งหมดถูกไหม เธอคิดในใจตามขั้นตอนของเราถูกปะ
ครับ
เก่งมากไปเลย โอเคนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ดีมาก อย่าลืมเขียนส่งนะคะ ทุกคน ทุกคนต้องเขียนส่งนะ เขียนส่งครูนะคะ เนาะ อย่าลืมนะ เพราะแบบฝึกหัดนี้ต้องส่งนะ โอเค อ่ะ เริ่มเลยนะ เดี๋ยว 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 keyword อยู่ที่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วแสดงว่าเราต้องเอาปัจจุบันไปทำไมออก เอาไปลบใช่ไหม ถูกไหม เอาไปลบนะ ต้องหักออกนะ โอเคนะ เขียนไว้ก่อน อ่ะ มาค่ะ โจทย์บอกอะไรเรา มา โจทย์บอกอะไรบ้าง โจทย์บอกอายุคุณปู่ใช่ไหม เอ๊ะ ใช่ป่ะ เออ บอกว่าปัจจุบันรู้อะไรเขียนไปเลยลูกไม่ต้องเรียงก็ได้ อยากเขียนตรงไหนก่อนเขียนไปเลย คุณปู่อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ใช่ป่ะ และอะไรต่อ แล้วก็บอกว่าคุณปู่นะคะลูก คุณปู่มีอายุเป็น สิบสี่ เท่าของอายุ พี เจ เอาแล้ว ตรงนี้แหละที่มันจะบ่งบอกอะไรหนู ตรงนี้แหละคือที่เราจะบ่งบอกถึงสมการ ใช่ไหม เพราะมี keyword ที่เป็นคำว่า is นะลูก is am are ในภาษาอังกฤษก็คือภาษาไทยก็เป็นอยู่คือ ใช่ไหม นี่ค่ะคำว่าเป็น คำว่าเป็นแทนเครื่องหมายเท่ากับ ใช่ปะ ประโยคนี้แหละจะบ่งบอกเรื่องสมการเรา โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่าปัจจุบัน พี เจ มีอายุ ครูใช้คำว่ากี่ปีเลยนะ เท่าไหร่ก็คือกี่ปี อ่ะ ถามปัจจุบันค่ะ เท่าไหร่ เริ่มเลยนะ ให้ พี เจ ใช่ไหม เราต้องให้ ขอเปลี่ยนสีก่อนชอบ สีสันสวยงาม ให้ ให้ ปัจจุบัน ปัจจุบันนะคะ พี เจ มีอายุ A ปี ครูขอเป็นตัว A บ้าง มาค่ะ ครูอยากได้สมการแล้วจ้า เรายังไงดี เราจะเขียนสมการเลยได้ไหมอะ เอ๊ะ แต่สมการที่เราพูดถึงอะ ขอย้อนไปดูก่อน ประโยคสมการที่เราพูดถึงอะ ว่าคุณปู่มีอายุเป็น สิบสี่ เท่าของ พี เจ อะ ประโยคนี้มันเป็นประโยคปัจจุบันหรือเปล่า เนี่ย
เป็นอดีต
มันเป็นอดีตเออ
เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว
อันนี้มันเป็นแบบ เจ็ด ปีที่แล้ว ดังนั้นเราต้องลบทุกอย่างออกไปก่อน ใช่ไหม ครูตูนขอลบทุกอย่างออกไปก่อนนะ ก็คือหักอายุก่อนเนาะ ครูก็จะบอกว่าถ้าปัจจุบันเนี่ย พี เจ อายุ A ปี เจ็ด ปีที่แล้วขอเขียนก่อน นักเรียนควรจะเขียนอันนี้นะลูก เจ็ด ปีที่แล้วนะคะ เราต้องรู้ก่อนแล้วต้องบอกเขาด้วย คือขั้น S ในการแสดงวิธีทำอะ สมมุติไปเรียนมสองมสามใช่ไหมหรือว่าสูงกว่านี้นะ เรียนชั้นเจ็ดชั้นแปดเนี่ยนะ ก็คือไม่ต้องเขียนขั้น S ได้ แต่ขั้น T เนี่ยสำคัญที่สุดย้ำอีกรอบ คือมันคือการแสดงวิธีทำของหนูนั่นเองเนี่ย เพราะฉะนั้นการเขียนวิธีทำของหนูอะหนูจะต้องมีคำว่ากำหนดให้ บอกเขาก่อนว่าฉันจะให้อะไรเป็น A แล้ว เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย พี เจ อายุ A ลบเจ็ด ปี นี่ต้องมี และถ้าเรียนกับครูไปแล้ว ขอเหอะ ใส่วงเล็บไปก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้ามันมีคำว่าเท่าเท่าอะไรเงี้ย เวลานักเรียนเขียนคูณอะชอบไปเขียน เจ็ด A ลบเจ็ดอ่ะสมมติเอาไม่เจ็ดเอาสี่ละกันสี่เท่า สมมติสี่เท่า สี่ A ลบเจ็ด หนูก็จะคิดว่า สี่ คูณกับ A เท่านั้น แต่จริงๆมันอาจจะเป็นวงเล็บแบบนี้ ดังนั้นย้ำแล้วนะคะ ห้ามผิดนะ อ่ะ เริ่มเลยนะ ไปต่อนะ แล้ว แล้วเจ็ดปีที่แล้วอะ ใช่ไหม ปู่อายุเท่าไหร่ รู้หรือยัง
ปู่อายุเจ็ดสิบ
อายุคุณปู่ เออ อายุคุณปู่ก็ต้องเมื่อเจ็ดปีที่แล้วใช่ปะ ดังนั้นเรารู้แล้วนะว่าปู่อายุเจ็ดสิบ อ่ะ เจ็ดปีที่แล้วนะ ปู่อายุ เจ็ดสิบ ปี ไปแก้สมการ ไอ้เขียนสมการ เขียนสมการ คุณปู่มีอายุเป็น สิบสี่ เท่าของ พี เจ ก็จะได้ว่าคุณปู่ก็คือ เจ็ดสิบ เป็น คือเครื่องหมายเท่ากับ สิบสี่ เท่าก็คือ สิบสี่ คูณ อายุ พี เจ วงเล็บเลยค่ะ A ลบเจ็ด เห็นหรือยังที่ครูตูนย้ำ ดังนั้นวันนี้ไม่ให้เสียเปล่า เราจะย้ำทุกจุดเลยที่ทุกคนชอบพลาด อีกรอบ เห็นไหม โอเคนะคะ ยกสมการมาเลยค่ะ ครูสลับข้างได้ไหม ครูเขียนเป็นอย่างนี้ได้ไหม สิบสี่ คูณกับ A ลบเจ็ด
นี่
เท่ากับ เจ็ดสิบ ได้ไหม สลับได้ไหม ทุกคน ได้ไหมคะ สลับได้ ซ้ายขวาเนาะ
ได้ครับ
ใช่ เขาเรียกว่าสมบัติการสมมาตรกันนั่นเองนะคะ สลับได้ โอเค กำจัดใครก่อน เร็ว ง่ายที่สุดแล้ว ง่ายที่สุดแล้วเร็ว กำจัดใครก่อน กำจัดใครลูก
กำจัดสิบสี่
เออ กำจัด สิบสี่ นำ สิบสี่ มาทำไม มันคูณอยู่
ย้ายไปหาร
เออ นายไปหาร แต่ครูใช้คำว่า คูณด้วย หนึ่งส่วนสี่ นะ เหมือนกันนะ คูณทั้งสองข้าง ก็เป็น หนึ่งส่วนสิบสี่ คูณ สิบสี่ คูณข้างหน้าเลยลูก อยากจะคูณก็คูณข้างหน้าก็ได้ ครูก็คูณข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ ฉันจะคูณข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน อ๋อ สิบสี่ นะคะ อ่ะ ตัดชึบชึบ สิบสี่ อะไรได้ เจ็ดสิบ อ่ะ สิบสี่ อะไรเอ่ย
สิบสี่
สิบสี่ อะไรคะ
ห้า
สิบสี่ ห้า โอเค ได้ a ลบเจ็ด เท่ากับ ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า กำจัดใครต่อดีนะ อุ้ยครูเว้นที่น้อยไป กำจัดใครต่อคะ
ลบเจ็ด
ลบเจ็ด โดยการนำเจ็ดไปทำไม
บวกตลอดสมการ
เออมาบวกทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็คือหรือนำไปบวกนั่นเอง a ลบเจ็ด บวกเจ็ด ครูขา หนูทำโดยการไม่มีตรงนี้ ตรงนี้หนูไม่มีเลย หนูเอาไปบวกงี้เลยได้ไหม ได้ เพราะฉันอนุญาตแล้วใช่ไหมคะ เป็นนั้นว่าเราเข้าใจตรงกันเนาะ โอเคนะคะ a เท่ากับ เจ็ด กับ ห้า เป็นเท่าไหร่อ่ะ ยากจัง
สิบสอง
สิบสอง โอเค ตรวจคำตอบค่ะ เรามาตรวจคำตอบกันจากสมการ แทน a เท่ากับ สิบสอง ใน สิบสี่ a ลบเจ็ด เท่ากับ เจ็ดสิบ แบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ได้นะคะ นี่เลย เอาแล้ว เรามี สิบสี่ a คือ สิบสอง ลบเจ็ด เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหม ว่าถ้าเราไม่ใส่วงเล็บจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ใส่วงเล็บหนูก็จะเอา สิบสี่ คูณ สิบสอง ก่อน เป็นร้อยเลย ปู่อายุเป็นร้อย เออ อายุเป็นร้อยเลย ปู่อายุเป็นร้อยจะได้เลย จะเท่า เจ็ดสิบเลย เป็นไปไม่ได้ ก็ได้ สิบสี่ คูณกับ สิบสอง ลบเจ็ด เหลือ ห้า เท่ากับ เจ็ดสิบ ไหมอ่ะ ห้า สี่ สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ถูกแล้ว ก็ตอบว่า เจ็ดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ เฮ้ย เป็นจริงอ่ะ ถ้ามันเป็นจริงแบบนี้แสดงว่าที่เราคิดมาคือคำตอบที่ ถูกต้อง ใช่ไหม
ถูกต้อง
ดีเยี่ยมที่สุด สรุปเลยค่ะ เขาถามปัจจุบันอายุ พี เจ ใช่ไหม เราก็ปัจจุบัน พี เจ อายุ กี่ปีนะ สิบอะไร สิบสองปีโอ้ย
สิบสองปี
ฉันมีอย่างนี้ด้วยนะ ฉันให้ตัวคำตอบ แล้วก็มีคนเอาตรงนี้มาตอบ เจ็ดสิบ ไม่ได้ นี่คือปู่ เข้าใจไหม ดูให้ดีว่าต้องอะไรมาตอบนะคะ ไหน ใครถูกแล้ว เข้าใจแล้ว พิมพ์โอเคมาลูก หรือยกมือมาค่ะ โอเค หรือยกมือมาค่ะ ได้นะคะ โอเคนะคะ ยกมือมายกมือมา ข้อสุดท้ายคือนัตติ๊กกับตอกแตก โอเคนะคะ ไปจัดการทำมาแล้วก็ส่งมาใน Classroom เนาะ ทุกอย่างนี้คือคะแนนที่ครูจะเช็คนะคะ ลูกว่าทุกคนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ โอเคเนาะ แล้วก็แล้วก็ฝากไปทบทวนด้วยนะคะ ทุกช่องทางที่ครูส่งลิงก์ให้ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของครูใช่ไหม ถูกไหม Facebook ไลน์กลุ่มเอ่อ TikTok อะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นช่องทางที่ครูตูนให้หนูไว้ทบทวน หนูสะดวกเข้าอันไหนคือเข้าตรงนั้นจริงๆ แล้วเหมือนครูตูนดักมันทุกทางเลยให้หนูได้ทวนใช่ไหมถูกไหมโอเคนะคะอ่าขอบคุณมากๆเลยไหนเปิดกล้องมาสวัสดีกันหน่อยสิคะ เปิดกล้องมาสวัสดีกันหน่อย ได้นะคะ เราขอทุกคนทำได้เนาะได้นะทุกคนทวนนะไหนใครเปิดกล้องได้เปิดกล้องมาสวัสดีครูหน่อยสิลูก ได้ไหม